สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่30เดือน7 2565นะครับผม สำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะครับตัววิ่งรูดเนี่ย มาแค่ในนอยเดียวก็คือรอบเฉพาะกิจนะครับพี่ๆนอกนั้นก็หายเงียบเลยนะครับแต่ว่าตัวเด่นเราเนี่ยมาแต่จับคู่ไม่โดนพี่ๆผมเสียดายมากๆนะครับมาตั้ง3คู่เนาะนะครับแต่เราจับไม่โดนเลยนะครับเป็นไปได้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเริ่มจากเฉพาะกิจก่อนนะครับ4 6 1กับ70นะครับอันนี้มาในตัววิ่งรูดนะครับนอยแรกของเรานะครับถ้าพี่ๆท่านใดนำ1ไปวิ่งรูดก็เข้าไปที่6116นะครับผม ส่วนนะครับรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ948กับ83เนี่ย48กับ83ไม่มีเลยนะครับพี่ๆมาเป็นแค่ตัวเด่นเด้งๆเลยนะครับในรอบพิเศษ นะครับ ถ้าใครจับแบบวิ่งรูดนี้ได้เฮเลยนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับ306เอ้ย303กับ96นะครับอันนี้ไม่มีนะครับหลุดไปนะครับผมส่วนรอบ VIP นะครับ658กับ44นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีเราเน้นไป87ออก58นะครับผมก็มาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นนะครับผม สรุป ให้มาเป็นแค่ตัวเด่นเนาะนะครับผมก็เด่นผิด เด่น8นะครับผมสรุปแล้วนะครับพี่ๆในสูตรนี้ ในโค้งสุดท้ายนะครับมาแค่ตัวเด่นก็คือเด่น8นะครับ ถ้าภาพรวมก็คือเด้ง เด้งทั้ง3คู่นะครับก็48 83แล้วก็58นะครับโอ้โหเรียงเลยเนาะนะครับ83 84 85เลยนะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมขอแก้ตัวใหม่นะครับพี่ๆก็ถือว่าทำการบ้านมาดีอยู่นะครับวันนี้ก็รอติดตามรับชมนะครับผม ในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับต้องเอาคืนให้ได้นะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข4นะครับ แล้วก็1นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่1นะครับยังชอบ1อยู่นะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับนะครับก็จะเน้นไปในรอบ พิเศษนะครับผม ลองนะครับลอง VIP นะครับผมนี่เลย เด่น4เด่น1วิ่งรูดที่1นะครับ เด่น4นะครับก็จะมี42นะครับ 43 40 47 นะครับ 13 14 18 แล้วก็ 19 นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ที่จะเน้นให้นะครับผม ผมให้ไปที่นะครับ 43 นะครับผม 47 นะครับ 13 แล้วก็ 19 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ 4 3 4 7 1 3 1 9 นะครับสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ 3 ตัว ผมให้ไปที่เลข0นะครับผม ก็จะเป็นในที่ 0 4 7 0 1 3 นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้มาเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปผมก็ขอกำลังใจพี่ๆ FC ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับหรือว่าคอมเมนต์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ